สวัสดีครับ และนี่ก็จะเป็นรายการ PlayFPS Time for Markman วู้ โอ้เอฟเฟกต์นะ โอเค ฟิวฟิวโอเค วันนี้แล้วก็จะมา Review ปืน SG552 กันนะฮะที่เป็น
เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
ไม่รู้เรื่องนะฮะ โอเค ปืนนี้นะมีความแรงถึง 29 กันเลยทีเดียว แต่ว่ายัง น้อยไปหน่อยสำหรับ Assault Rifle นะ ส่วนแม่นยำก็ 90 ถือว่าเยอะใช้ได้เลย ต้านแรงถีบก็ 82 ถือว่าโอเคครับรัวกระสุน91 โอ้โห ดีหมดเลยเนี่ยคล่องตัว 78 อันนี้
นะครับ
กลางๆ
เป็น Assault Rifle นะครับ ใช้กระสุน 5.56 มิลลิเมตรนะครับ แบบ 30 นัด
มิลลิเมตรพ่อ MM
อ้าว มิลลิเมตรครับ mm
เฮ้ย
mm มิลลิเมตรนะครับ
ครับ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 
แบบ 30 นัดนะครับ มีอัตราความเร็วการยิงต่อเนื่องเร็วนะครับ แต่มีความแม่นยำต่ำนะครับ สามารถซูมได้โดยการคลิกขวานะครับ
นะฮะเราก็จะมา ทดสอบปืน SG50 กันเลยกับโหมด Bot Team Deathmatch แล้วก็ใน map Industry 2 นะฮะไม่มี Industry 1 โอเค
Industry 2
โอเค 2 2ก็2
2 2
โอเค แล้วก็ผู้ร่วมรายการของเราก็มี 2 คนนะที่ขึ้นชื่อไว้ก็คือยูฟ่านะ ER ดูฟนะ คนเดิม
ผมเป็นคนเขมร
เขาเหม็น
เขมรพ่อกินย่างนะครับ
แล้วก็อีกคนนึงก็ฟ้านะ
ไอ้ฟ้าไม่ครับ
ฟ้า
ไอ้บาพอแล้วพอแล้ว
หึ
ไม้คาบนะกับยูฟ่าโอเค
ปัญญาอ่อนไปแล้ว
เริ่มเลย
ครับผม สวัสดีครับ ปัจจุบันยังโสดครับ ไม่ใช่
โอ้
ยังโดด
โสดอยู่ โอเค ไปลุยกันเลย โอเค
เอ้ยทำไมเขาตายแล้วหน้าจอมันดำอ่ะ
กลับ
จอดำมีแล้วค่ะ
โอเคแล้วเราก็มาอยู่กันใน
อ้าวเหรอ
map Industry นะกับโหมด bot Team Deathmatch ใช่ โอเค วันนี้เราก็ไปทดสอบปืน SG กันเลย โอเค ซึ่งปืนนี้นะก็จะมีแรงดีดที่ถือว่า ต่ำนะฮะ ก็นิ่งถือว่านิ่งเลย ส่วนปืนนี้ก็สามารถซูมได้นะ แต่เมื่อซูมนะนั้นแรงดีดจะเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็เอาใช้กับศัตรูไกลๆ
นี่มัน
ค่อยๆยิงทีละนัดสองนัดนะฮะ
นี่ปิดท้ายครับ
เล่นไงอะฮะ
เฮ้ย
Okay.
โอเคนะสำหรับที่เล่นกันมานะในการ test SG52 เนี่ยก็เป็นปืนที่ดีเยี่ยมเลยนะฮะเป็นปืนที่แม่นยำนะฮะโอเคแม่นยำแถมรู้สึกแรงอีก
ครับ
แต่ว่ามันมีข้อเสียก็คือเวลาซูมเนี่ยอัตรา
ครับ
ไอ้นี่อัตรารัวกระสุนเนี่ยมันจะต่ำลง นะฮะ ก็ ปืนนี้เนี่ยมีราคา 1,300 point ต่อ 1 วันนะจะมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆตามวันนะฮะ โอเค ก็ถ้าอยากเล่นให้เก่งนะก็อะไรวะ มึงดูคลิปซับด้วยซับไลค์คลิป สำหรับ เกมนี้ก็ฝึกกันเยอะๆนะจะได้เก่งโอเค
ครับ และอย่าลืมติดตามชมผลงานของพวกเรานะครับ ชื่อสตูดิโอของพวกเราก็คือ
ไม่เล็กสตูดิโอ ไอชิบหาย โอ้โหโผล่มาเลยโอเค ไม่เล็กสตูดิโอ
ไม่เล็กไม่เล็ก
ไม่เล็กนะไม่เล็กติดตามมัน
ถ้าใครอยากเล่นเก่งๆก็ฝึกบ่อยๆนะผมแล้วก็จะเก่งเองนะ
เขาโสดครับ
เย่
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องนี้นะครับ ก็ไปฝึกกันเยอะๆนะจะได้เก่งๆมาแข่งกันก็ได้ โอเคสำหรับวันนี้ขอจบเรื่องนี้ครับกี่รอบแล้วนะบ๊ายบายบายหน่อยเว้ยบายหน่อย
บายบ๊ายบาย
ไปเลย
บ๊ายบายอย่าลืมไลค์เพจนะจ๊ะไม่ใช่
ไป ชิบหาย
ชิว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 ไปเร็ว
เขาโสดครับ